สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาพบกับ ว่านง่ายๆ แต่ก็เป็นตัวที่ทุกเป็นต้นที่ทุกว่านก็ทุกบ้านก็ควรจะมี นะคะ เป็น ว่านที่มีชื่อกันมาตั้งแต่โบราณ คือในตำราเล่มเก่าๆ ก็ปรากฏ อย่างเช่นตำราคุณลักษณะและวิธีปลูกว่านซึ่งรวบรวมตำราเก่าก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง แปดถึงเก้า ตำรานะคะ จำจำนวนตำราที่รวบรวมไม่ได้เขาพูดถึงว่านเศรษฐีขอด เอาไว้ถึงสองตัว ว่านเศรษฐีขอดวงเล็บกอบทรัพย์ แล้วก็ ว่านเศรษฐีขอดหรือกวัก ซึ่งเราคิดว่า น่าจะเป็นไม้ตัวเดียวกัน จากสองอันนี้นะคะ ดูคำบรรยายว่านเศรษฐีขอดตัวแรก เขาบอกว่าลักษณะใบและรากคล้ายแฝกหอมหรือใบกุ้ยช่าย แต่ใบม้วนพันเป็นวงกลมเข้าหาต้น ก็คือม้วนขอดแบบนี้แหละ ก็ถึงเป็นที่มาของชื่อ ประโยชน์ว่านนี้เป็นว่านเสี่ยงทายปลูกไว้ในบ้านเป็นเมตตามหานิยม ปลูกไว้ในร้านค้าทำให้ขายของดี การปลูกใช้หัวปลูกโดยเอาดินที่สะอาดกลางแจ้งมากบหัวว่านพอมิด เหลือหัวโผล่พื้นดินเล็กน้อย น้ำที่รดเสกด้วยนะโมพุทธายะสามจบก่อนจึงรดน้ำรดแต่พอเปียกทั่วเท่านั้น คือถ้าเราไม่รู้ว่าจะใช้มนต์บทไหนในการที่จะ รดน้ำว่านนะคะ ก็ใช้นะโมพุทธายะสามจบเลย รู้สึกว่าใช้ได้กับแทบทุกต้นเลย ทีนี้อีกคำบรรยายหนึ่งนะคะ ว่านเศรษฐีขอดหรือกวัก เขาบรรยายลักษณะว่าใบเหมือนกับใบหญ้า มีสีเขียวแก่ ปลายใบงอม้วนเป็นวงกลม คล้ายกับปลายผมสตรีที่ดัดม้วนลอนอย่างนั้น กอหนึ่งหนึ่งมีหลายใบเป็นกลุ่มใหญ่ๆ หัวมีลักษณะดังกับหอมหัวเล็ก เนื้อในหัวมีสีขาวเวลามีดอกมักจะเกิดลาภผล และเป็นคราวเจริญแก่ผู้ปลูกเสมอ ประโยชน์ใช้ในทางลาภเมตตามหานิยมและเป็นว่านเสี่ยงทายของเจ้าของว่าน ว่าจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่จากการเจริญเติบโตของว่าน ยิ่งว่านมีดอกก็จะยิ่งเป็นผลดีในทางโชคลาภยิ่งนัก การปลูกใช้ดินร่วนเป็นดินปลูกโดยเอาหัวว่านปลูก แล้วเอาดินกบพอมิดหัวน้ำที่รดควรเสกด้วยอิติปิโสภควาจนถึงภควาติ สามจบเสียก่อนจึงรดน้ำพอเปียกทั่วทุกครั้ง คือเราว่าต้นนี้เป็นว่านง่าย แต่ควรจะมีเป็นอย่างยิ่ง ใครไม่มีต้องจัดเลยนะคะ ทำไมเราถึงถ่ายต้นนี้ช้า เพราะว่า เชื่อไหมว่าเราไม่เคยเลี้ยงตัวนี้แล้วขอดเลย ต่อให้เราไปซื้อของใครมาขอดขนาดไหน พอมาถึงเราอ่ะมันก็จะเหยียดแบบเนี้ย คือเหยียดตรงแทบจะไม่ขอดแล้วก็แน่นอนเงินไม่เข้านี่ ตามนั้นเลย แล้วก็เพิ่งมามีครั้งนี้แหละค่ะที่เขาขอดให้เรา ก็ต้องยอมรับว่า ในระยะ ช่วงหลังๆมาเนี่ย การเงินของเราก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นต้นเนี่ยจะเป็นว่านเสี่ยงทายที่เราว่า ค่อนข้างแม่นค่อนข้างชัวร์ในความรู้สึกของเรานะคะแล้วก็จะมีต้นหนึ่งเป็นของแม่ที่เลี้ยงมาเก่าแก่ยาวนานมาก และทุกครั้งที่ออกดอกอ่ะแม่ก็จะพูดอย่างมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวต้องถูกเลข ซึ่งถูกจริงๆทุกครั้ง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าว่านนี้จะเป็นว่านธรรมดานะคะ แต่เราว่าเป็นว่านดีของแท้ตัวจริงต้นจริงต้นหนึ่งที่ทุกบ้านควรจะมี แล้วเราจะรู้ได้เลยว่าช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจ <laughs> หรือการประกอบอาชีพค้าขายอะไรของเราอ่ะมันดีไม่ดีประมาณไหนเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ว่านต้นเนี้ยยอมขอดให้เราอันเนี้ยยังขอดไม่สนิทดีคือขอดไม่ทุกใบ ถ้าขอดหยิกหย้อยแบบที่เขาว่าเป็นลอนผมน่ะคือขอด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 ม้วนแล้วม้วนอีกม้วนแล้วม้วนอีกอ่ะ ของใครนะคะที่ปลูกเอาไว้ก็ลองสังเกตดูแล้วใครไม่มีก็ซื้อมาปลูกไว้เลยอย่างน้อยก็ช่วยพยากรณ์แล้วเมื่อไหร่ที่เขาออกดอกนะคะ ลองซื้อลอตเตอรี่ หรือจะเสี่ยงโชคอะไรเนี่ยก็ลองทำเลย เพราะแม่ถูกทุกครั้งจริงๆคือนานๆเขาออกดอกแต่ทุกครั้งที่ออกดอก แม่จะถูกจนเป็นอันรู้กันว่าถ้าออกดอกอ่ะงวดนี้ลุ้นได้เลย ถูกจริง นะคะแต่ตั้งแต่เราเลี้ยงมา <laughs> ยังไม่เห็นดอกเลย ก็จริงๆซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดยังไม่ถูกเลยแต่ค้าขายโอเคมากค่ะ คือต้องยอมรับว่ามันเป็นเหมือนกันทุกคนว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบเนี้ยวงการต้นไม้ จะสวนกระแสคือจะขายของค่อนข้างดีอาจจะเป็นเพราะคนมีเวลาอยู่บ้านเยอะก็เลยมีเวลาที่จะมา สนใจปลูกต้นไม้อยู่กับธรรมชาติเพื่อคลายความเครียดเพื่อเป็นงานอดิเรกหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้วงการต้นไม้น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่วงการที่ จะค่อนข้างสวนกระแสแต่เราแต่เราก็ไม่ได้เท่ากับคนที่เขาเล่นไม้ แรงๆพวกนั้นนะคะอันนั้นต้องยอมรับเลยว่าเขาเขาก็ต้องขายดีมากๆแหละแต่ว่า ก็ดีต้องดีใจไปกับเขาด้วยเนาะเพราะว่ากว่าที่เขาจะมีวันนี้ได้อะหลายๆคนน่ะ สะสมต้นไม้หรือว่าอยู่ในวงการมาไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยและอีกอย่างหนึ่ง ถึงเขาขายดีเขาก็มีต้นทุนมีภาระมีอะไรที่เขาจะต้องได้ลงทุนเพิ่มต่อไปไม่ว่าจะการซื้อสายพันธุ์การสร้างโรงเรือนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น แล้วก็ควรให้กำลังใจกันนะคะ ว่าถ้าใครขายของดีไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ ก็ดีใจไปกับเขาด้วยเนาะ ขายของดีมีเงินใช้ ให้มีความสุขความเจริญกันทุกบ้านทุกคนไปเลยเนาะ จะได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญประเทศชาติก็ ก็จะดีไปด้วยในภาพรวมเนาะ นี่ก็ถือว่าขอดที่สุดแล้วนะสำหรับเรา แต่เราเชื่อว่ามีหลายคนขอดกว่านี้เยอะ ก็คอมเมนต์ทักทายหรือพูดคุยกันเข้ามานะคะว่ามีใครขอดกว่าต้นของเราไหม หรือมีใครที่เลี้ยงแล้วหายขอด แล้วก็ประสบการณ์การปลูกต้นนี้เป็นอย่างไรบ้าง แต่เราแนะนำเลยนะคะ ว่าต้นนี้ควรจะมีเป็นต้น ต้นเก่าแก่ เป็นว่านเก่าแก่ที่น่ามีจริงๆ นอกจากเป็นว่านเสี่ยงทายแล้วก็ยังเป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้ปลูกด้วย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการค้าการขายหรือจะเอาไว้เสี่ยงทายว่าช่วงนี้จะมีเงินเข้าไหม จะมีโชคลาภไหม แนะนำเลย ว่านเศรษฐีขอดนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอถ่ายทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับว่านมงคลตัวโบราณแท้ๆจริงๆอีกต้นหนึ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ